สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูต้นรักนะคะ นี่ บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ว่าต้นดอกรักเป็นยังไงนะคะ นี่เป็นแบบนี้ อันนี้เขาขึ้นข้างบ้านนะคะ ขึ้นข้างรั้วนะคะ อันนี้จะเป็นดอกรักสีม่วงนะคะ นี่ เวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็จะเด็ดตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็เอาไปร้อยมาลัยนะคะ นี่ นะคะ เวลาที่เราเด็ด เนี่ยค่ะ เด็ดเขาออกมา เขาก็จะมีรูอย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใช้เข็มร้อยเนาะ